สวัสดีครับนะครับพบกับครูเบิร์ตนะครับ วันนี้ครูเบิร์ตมีข่าวสารนะครับ ที่จะมาอัปเดตนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้ รับทราบรับรู้กันนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับ ก็คือหลังจากวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย จะมีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมแบบใหม่นะครับ ก็คือเราจะอิงข้อมูลนะครับ จากกรมราชทัณฑ์นะครับ นี่ถ้าใครแบบงงๆนะครับว่าการตรวจสอบคืออะไรก็คือแบบเก่าเนี่ย นะครับเราก็จะต้องไปยื่นคำขอนะครับสำหรับการต่ออายุนะครับ การขอใหม่เนาะ ยื่นคำขอที่สำนักงานขนส่งนะครับ แต่ละพื้นที่นะครับ พอยื่นแล้วนะครับ ขนส่งก็จะออกหนังสือนะครับ คำขอเพื่อขอตรวจสอบประวัติอาชญากรรมนะครับ ทีนี้คนที่ไปขอก็จะต้อง ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถ้าเป็นในเขตกรุงเทพนะครับ แต่ถ้าเป็น จังหวัดนะครับ แต่ละจังหวัดก็จะเป็นศูนย์พิสูจน์หลักฐานนะครับ แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดไปนะครับ และเราก็ต้องนะครับ รอประวัติอีกนะครับ สิบห้าถึงสี่สิบห้า วัน นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแบบใหม่นะครับ แบบใหม่นี้จะง่ายเลยนะครับ แบบใหม่ก็คือจะอิงจากอะไรครับ จะดึงข้อมูล จากกรมราชทัณฑ์นะครับ เจ้าที่สำนักงานขนส่งนะครับ ก็จะสามารถดึงข้อมูลได้เลยนะครับ ก็คือจะใช้เลขบัตรประชาชนนะครับ คีย์เข้าข้อมูลนะครับ แล้วก็จะรู้เลยครับว่าคนนี้เคยมี ประวัติอาชญากรรมต้องห้ามหรือเปล่านะครับ หรือมีประวัติอาชญากรรมแล้วพ้นมาแล้วเกินกว่า สาม ปีหรือเปล่านะครับ ถ้าพ้นเกิน สาม ปีนะครับ ก็สามารถ เอาใบบริสุทธิ์นะครับ หรือใบคดีถึงที่สุดเนี่ย นะครับไปยื่น ต่อเจ้าพนักงานได้เลย เพื่อจะ ออกใบอนุญาตต่อไปนะครับ โอเคก็ข่าวสารก็จะมีประมาณแค่นี้นะครับ ทีนี้ถ้าใครเคยนะครับไปต่อมาล่าสุดนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เนี่ย ใครได้พบนะครับในการตรวจสอบประวัติดึงจาก ประวัติของกรมราชทัณฑ์เนี่ย ก็ คอมเมนต์ข้างล่างบอกเพื่อนๆหน่อยนะครับว่า ง่ายกว่าเมื่อก่อนไหมนะครับ เมื่อก่อนนี้รอกันเป็นเดือนๆนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ ครูเบิร์ตมีข่าวสารมาแจ้งเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ